ค่ะขนมเพนเราวันนี้เราเททิ้งนะ นี่ อันนี้นะคะสวยมากเลยเนี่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 ยที่ที่เราชี้อะ นี่อันนี้อันนี้นะ จะมาให้ดูแน่ เล่นได้นะทุกคนเล่นได้เล่นตามเราได้ ฮะวันนี้ลูกค้าสั่งออเดอร์สองชิ้นค่ะ ทำให้ลูกค้ากัน ตักแป้งกันเลยนะคะ ก็ สะบัดสะบัดแบบนี้ก่อน แล้วก็ คว่ำใส่หม้อเลย ทำสองชิ้นนะคะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงนะคะ มีเนื้อปูกับเนื้อกุ้งนะ ให้จุกๆไปเลย ได้แล้วจ้าสองชิ้นขอบคุณค่ะ ปัดกันนะ บ๊ายบาย